สมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 โดยนางนวลจันทร์เพียรธรรม ซึ่งหลังจากจบวิชาพยาบาล ได้มีโอกาสเข้าเรียนบริหารธุรกิจที่เมืองโทปิกามลรัฐแคนซัส และได้รับแนวคิดการพัฒนาบุคลิกภาพจากแนนซี่ เทเลอร์ ฟินิชชิ่งคอร์ส ซึ่งเป็นสตรีที่มีบุคลิกภาพโดดเด่น สร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง จึงกลับมาก่อตั้งชมรมส่งเสริมบุคลิกสตรี และได้จัดให้มีการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลิกภาพสตรี ติดต่อกัน 7 วัน โดยเชิญวิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถเป็นที่ยอมรับในสังคม อาทิ ท่านผู้หญิงหม่อมหลวงนวลผ่องเสนานรงค์ ศาสตราจารย์คุณหญิงเต็มสิริบุญยสิงห์ ศาสตราจารย์คุณหญิงจินตนายศสุนทร ท่านผู้หญิงสุมาลีจาติกวณิช รองศาสตราจารย์สุนีสินธุเดชะ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จึงเปลี่ยนจากชมรมเป็นสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีในปีเดียวกัน คันช่องหมายถึงกระจกที่สะท้อนให้เห็นความเป็นตัวตนของสตรี ที่มีทั้งข้อดีและข้อที่ต้องพัฒนา ให้มีความงดงาม พร้อมทั้งกาย วาจา ใจ โดยมีประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คือ คุณหญิงแสงเดือน ณ นคร ประธานมูลนิธิทหารผ่านศึก และพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนี เสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปัจจุบันพันเอกหญิงดร.อังคณาสุเมธสิทธิกุล ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรี ปีบริหาร พุทธศักราช 2558 ถึง 2560 พันเอกหญิงดร.อังคณาสุเมธสิทธิกุล เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2502 ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ปริญญาตรี พยาบาลศาสตร์ คณะพยาบาลมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท การบริหารการพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาเอก สาขาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สมรสกับพลตรีนายแพทย์วสันต์ สุเมธสิทธิกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นายทหารปฏิบัติการกรมแพทย์ทหารบก ช่วยราชการกองการศึกษา โรงเรียนเสนารักษ์ กรมแพทย์ทหารบก อีกทั้งยังมีตำแหน่งทางสังคมมากมายอาทิ อนุกรรมาธิการคณะสังคม สปท.เลขาธิการมูลนิธิ 5 ธันวามหาราช กรรมการอำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และปฏิคม สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กรรมการอำนวยการสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อาจารย์พิเศษคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสุรนารี อาจารย์พิเศษคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้
วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านการพัฒนาบุคลิกภาพสตรีให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ
ให้ทุกวันที่มี
1. ส่งเสริมให้มีการจัดอบรมพัฒนาบุคลิกภาพสตรี ให้มีความเป็นผู้นำ เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง 2. สนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับองค์กรที่สมาคมเป็นสมาชิก 3. ส่งเสริมสนับสนุนการทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ ดำรงรักษาไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของไทย โดยยึดเอาสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์เป็นหลักในการดำเนินกิจกรรม 4. ส่งเสริมสนับสนุนการทำกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 5. ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและผู้ด้อยโอกาส 6. สนับสนุนการทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกของสมาคมในโอกาสต่างๆ สมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรี มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาบุคลิกภาพ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ภายใต้คำขวัญที่ว่า สตรีผู้นำ งามกาย วาจา ใจ เก่งคิด เก่งคน เก่งงาน ผู้นำสตรี บุคลิกดี มีวิชาการ สื่อสารสัมฤทธิ์ มีจิตสาธารณะ
เธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ